ไทยประกันชีวิต ท่อ PVC ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระ ธีรภัทรพร้อมด้วยทีมงาน Now 26 ก่อนที่จะว่ากันไปตามลำดับเนี่ยนะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนนะ ตั้งแต่วันศุกร์นี้ ไปจนถึงวันศุกร์ไหนไม่รู้อะประมาณเดือนตุลาคม รายการ Money Go Round เนี่ยเราจะมีแค่วันจันทร์ อังคารพุธแล้วก็พฤหัส วันศุกร์เนี่ยไม่มีละต่อไปมันจะเป็นการถ่ายทอดฟุตบอล ไทย ลีกอะไรดิวิชั่น2อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็เท่ากับว่าวันศุกร์ เราไม่เจอกันทุกอาทิตย์ตั้งแต่ศุกร์นี้เป็นต้นไป นะ เพราะฉะนั้น Special Money Go Round ผมปรึกษากับทางทีมงานแล้วเขาอยากให้มีอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาเป็นวันพฤหัส นะ Special Money Go Round ก็จะเป็นวันพฤหัส เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่จะส่ง SMS แสดงความคิดเห็นถามคำถามเนี่ย ก็มีเวลาวันจันทร์วันนี้วันอังคารวันพุธ3วันนะครับแล้วผมก็จะรวบรวมมาต่อเพราะฉะนั้นต้อง เร่งกระชับหน่อยนะแต่ละท่านก็เริ่มปฏิบัติการช่วยกันทำมาหากินตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปไม่ต้องรอวันพุธวันอะไรอย่างนี้นะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมไปเที่ยว อัมพวา ตลาดน้ำอัมพวา ที่จังหวัดสมุทรสงคราม ก็เป็นการทำตามนโยบายรัฐบาล กระจายรายได้สู่ภาคชนบท ไปคุยกับพ่อค้าแม่ขายแล้ว น่าเป็นห่วง คือยอดขายเขาลดลงนี่ขนาดเมืองท่องเที่ยวนะ ยอดขายลดลง ทั้งตลาดตอนกลางวันที่ผมไปดูแล้วก็ตลาดตอนเย็นเนี่ยปริมาณผู้คนเนี่ยลดลง พ่อค้าแม่ขายเนี่ยหน้าค่อนข้างเหี่ยว มันเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจไทยเนี่ย ขณะนี้เนี่ยล่าสุด กูรูทางด้านเศรษฐศาสตร์ดร.วีรพงษ์รามางกูลเนี่ยประเมินเศรษฐกิจไทยจากข้อเขียนของท่านเนี่ยว่า มันเป็นแบบว่าเป็นรูปตัว L ลงมาถึงพื้นแล้วก็ไปอย่างนี้แต่ว่าเป็น L ที่มันพื้นไม่เรียบก็มียึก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  อย่างเงี้ย2 ปี อย่างเงี้ย3 ปีแล้วจะขยับขึ้นหรือเปล่าว่ากัน อันนี้คือความเห็นล่าสุดจากนักเศรษฐศาสตร์ดร.วีรพงษ์รามางกูลหรือดร.โกรง แต่ท่านฟังหูไว้หู เพราะวันนี้ ผมฟังรองนายกรัฐมนตรีทางด้านเศรษฐกิจ คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ท่านพูดยาวเลย ช่วงที่2กับช่วงที่3ผมจะลำดับเรื่องให้ท่านฟังอาจจะได้ balance idea กันว่าเฮ้ยตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย ไปดูความเป็นไปของเศรษฐกิจฐานรากสักนิดหนึ่ง ทางธนาคารออมสินเนี่ยเขาไปสำรวจคนที่มีรายได้ไม่ถึง 15,000 จำนวนประมาณสัก 1,500 ตัวอย่างจากทั่วประเทศเพื่อที่จะดูที่ว่าเศรษฐกิจฐานรากเป็นยังไง โดยสรุป ของเดือนพฤษภาคมเนี่ยอยู่ที่ระดับ 43.6 ลดลงจาก 44.9 ความเชื่อมั่นของเศรษฐกิจฐานราก นะ ปรับตัวลดลงจากเดือนเมษาแล้วเขาก็ดูตัวอื่นด้วย ความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยดีขึ้น ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าอาจจะเรียกว่าหนี้สินที่มีอยู่เนี่ยมันเพลาตัวลงไปนะ นอกจากนี้ถ้าไปดูตัวอื่นต่อนะดัชนีความเชื่อมั่นในเรื่องภาระหนี้สินเห็นไหมลดลงคือมีความเชื่อมั่นในเรื่องการชำระหนี้สินมากขึ้นจากระดับ 40.7.1 เนี่ยเป็น 44.9 แต่ถ้าเกิดถามต่อไป นะว่า สถานการณ์เป็นยังไงนี่อันนี้ชัดเลยเอาตัวใหญ่เขาดูเลยเอาแผ่นใหญ่เขาดูเลย นะ รายได้ไม่พอกับรายจ่าย 45% รายได้ไม่แน่นอน 40% เงินที่มาหาได้ส่วนใหญ่ 30% บอกไปใช้หนี้ แล้วถ้าเกิดมีหนี้สินเขาคลี่คลายสถานการณ์อย่างไงอันนี้ไปดูต่อนิดนึง นี่ รายได้พอดีกับค่าใช้จ่ายรายได้น้อยกว่าค่าใช้จ่ายเห็นไหมเห็นไหม รายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายมีไม่ถึง 15% รายได้พอดีกับค่าใช้จ่ายประมาณครึ่งหนึ่งน้อยกว่านี่ประมาณ 35% คนกลุ่มนี้ก็ต้องไปทำงานไงก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินกู้หนี้นอกระบบกู้หนี้ในระบบเขาทำยังไงก็ ดูเป็นตัวอย่างไปนิดๆหน่อยๆพอสมควรกันแล้วกันนะครับ ถัดจากนั้นอ้าวเรานี่ ถ้าเกิดไม่พอไปทำไงไปกู้นอกระบบ 41% กู้ในระบบ 25% หารายได้เสริมถ้าหาได้นี่ 15% เอาละเอาแค่นี้พอนะ ให้ดูมากเดี๋ยวตกใจ นะ คราวนี้ไปดูซิว่าหลังจากเราเข้า AEC มา 6 เดือนนี่นะสถานการณ์เป็นยังไง <laughs> มีคนไปสำรวจกรุงเทพโพลบอกว่าเจอมิ่งกระบา มิงกะลาบานี่คือ พม่านะแปลว่าสวัสดี เจอสบายดีลาวเจอ จุมเลียบซัวเขมรนี่เห็นแรงงานต่างที่จริงมันเห็นมันตั้งนานแล้วล่ะ มากขึ้น ช่วยเหลือกันเมื่อเกิดภัยพิบัติแข่งกันทางด้านอาชีพมากขึ้นนี่เขาก็ทำสำรวจนะ แล้วก็ประเทศที่คนในอาเซียนอยากไปเที่ยวมากที่สุดคือรู้ไหมเป็นใคร สิงคโปร์อันดับหนึ่งรองมาคือลาวถัดไปคือเวียดนามไม่ใช่ไทยนะครับ แล้วก็เขาถามว่าอยากให้มีเงินแบบสกุลเดียวกันทั้ง10ประเทศไหมคำตอบคือ no ไม่เอา นะอันนี้ชีวิตประจำวันอะไรเนี่ยนะถามว่า ในประชาคมอาเซียนเนี่ยอยากให้มีเงินเหมือนสกุลยูโรอะไรไหมไม่อยากครับต่างคนต่างอยากใช้เงินของตัวเอง ลาวก็อยากใช้เงินกีบไทยก็อยากใช้เงินบาทเขมรก็อยากใช้เงินเรียว พม่าก็อยากใช้เงินจัด มาเลเซียก็ใช้เงินลิงกิตสิงคโปร์ก็อันนี้คือแต่ละคน ไม่อยากใช้มีอยากใช้แค่ 33% นะ ส่วนเรื่องรู้สึกว่าเป็นประชาชนอาเซียนไหมนี่นะ น้อยไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะมีความรู้สึกว่าอยากเป็นประชาชนอาเซียนนี่ไม่เท่าไหร่นะ ก็อันนี้ก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เห็นชัดๆก็คือว่ามีแรงงานต่างชาติ เข้ามาอยู่ในประเทศไทยมากขึ้นผมว่าส่วนหนึ่งเพราะว่าเขา legalize คือทำให้ถูกกฎหมาย มากขึ้นก็เลยเขาก็กล้ามาเดินซึ่งเดี๋ยวนี้พัฒนาไปขายของแล้ว นะเดี๋ยวนี้ใครไปห้างสรรพสินค้าฟู้ดคอร์ทนี่นะโอ้โหคนทำกับข้าวให้คุณกินมิงกะลาบาทั้งนั้น นะ แล้วก็ตามถนนนี่ขายของเต็มไปหมดละนะ ของปิ้งของย่างอะไรเนี่ยโอ้โหพี่เขา พูดง่ายๆว่า ซื้อขายกันเพลิดเพลินนับตรงนับตังเก่งเนี่ยนะจะบอกให้ แล้วผมถามคนที่เขาเป็นคนแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาผมถามว่าอยากทำอะไร เขาไม่ได้อยากเป็นลูกจ้างนะ เขาไม่ได้อยากอยู่บ้านเป็นแม่บ้านหรือว่าเป็นผู้ช่วยแม่บ้านหรือทำงานก่อสร้างทำงานโรงงานนะเขาอยากขายของ เขาอยากค้าขายรายย่อย รถคงรถเข็นเนี่ยเขาอยากขายเพราะเขารู้ว่าไอ้อย่างเงี้ยมันได้เงินเป็นกอบเป็นกำมากกว่าเป็นลูกจ้าง ถ้าคนไทยไม่ทำ ก็เดี๋ยวมีคนทำแทนไม่ต้องห่วง นะแต่รสชาติมันอาจจะเปลี่ยนนะ ต่อไปข้าวผัดกะเพรามันเป็นกะเพราสไตล์ กะเหรี่ยงสไตล์พม่าผมบอกก่อนอ้าว อย่างนี้มันจริงๆไม่ได้พูดเล่น คนไทยอยู่ไหนผมไม่รู้ อ้าวส่วนเรื่องการ กู้ซื้อบ้านนี่ คืออันนี้รัฐบาลเนี่ยอยากจะโครงการบ้านหลังแรกราคาไม่เกิน 1.5 ล้านเนี่ย คือประเด็นปัญหาขนาดนี้ก็คือว่าถ้าไม่เกิน 1.5 ล้านต้องมีรายได้2ปรากฏว่า ไปยื่นขอกู้ 30,000 รายปฏิเสธไป 15,000 คืออยากจะปล่อยกู้แต่ดูความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้แล้วแบงก์ก็ถอยเหมือนกันอันนี้ประเด็นที่หนึ่งมันเลยไม่ได้คึกคักประเด็นที่สองคือว่า ซื้อโทษเอาที่ดินจะ กู้ไปสร้างบ้านเอง คือขณะนี้ถ้าเกิดว่าราคาที่ดินล้านหนึ่ง กู้สร้างบ้านได้แค่ 50,000 ไอ้โทษ 500,000 มันไม่พอ เขาก็อยากกู้แบบเต็มจำนวนตอนนี้ ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังคงต้องคุยกับธนาคารที่จะปล่อยกู้สินเชื่อบ้านในลักษณะแบบนี้บ้านกู้หลังแรกอะไรเนี่ยคือผ่อนคลายลงมาถือถ้า หรือแม้แต่ว่าไปซื้อบ้านซื้อคอนโดในราคาอย่างที่ว่าไม่เกิน 1.5 ล้านเนี่ยแล้วกำหนดว่าต้องมีรายได้ 20,000 เนี่ยอาจจะหาคน ไปเป็นเจ้าของยากอยู่ คราวนี้จะผ่อนคลายยังไงก็ไม่รู้เพราะเขาตั้งเป้าให้สถาบันการเงินธนาคารออมสินธนาคารอะไรเงี้ยปล่อยกู้คนละหมื่นล้านน่ากลัวจะไม่ได้ถ้าไม่ผ่อนคลายนะ แต่ว่าถ้าผ่อนคลายแบงก์เขาก็มีความรู้สึกว่า เขาก็เสี่ยง ถูกไหม คือปล่อยง่ายเจ๊งง่ายอะพูดง่ายๆแล้วถ้าเกิดปล่อยยากเจ๊งยากแต่มันก็ปล่อยไม่ได้รัฐบาลก็ตั้งเป้าให้จะเป็นอย่างนี้ขนาดดอกเบี้ยทงดอกเบี้ยถูกเนี่ยยังปล่อยยากเลยนะ แล้วเงินมันก็ได้เงินมันถึงท่วมแบงก์ไง รับเงินฝากมาปล่อยกู้ไม่ออกแบงก์ก็อมไว้เด้อมไว้นานๆเข้าน้ำลายฟูปากทั้งนั้นนะผมบอกให้นะเงินฝากเนี่ยนั้นแล้วไปเงี้ยดอกเบี้ยมันลงมาอีกใช่ไหมเพราะว่าเขาอุ้มไม่ไหวเขาก็ต้อง ลดภาระลงเพราะดอกเบี้ยจ่าย มันเดินไม่หยุดอ่ะถ้าเขาปล่อยกู้ไม่ได้ดอกเบี้ยจ่ายให้กับผู้ฝากเงินมันก็ต้องจ่ายต่อไป ถัดจากนี้ไปเรื่องอะไรอ๋ออันนี้ก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเขาก็ต้องดำเนินการวางแผนล่ะ คือเรามีแหล่งก๊าซธรรมชาติที่เขาเรียกว่าเขตพัฒนาร่วม ไทยมาเลเซียตรงไปปลายประเทศไทยแถวสงขลาต่อกับทางมาเลเซียเนี่ยในอ่าวไทยเนี่ยอันเนี้ยสามารถนำก๊าซธรรมชาติขึ้นมาใช้ได้วันละ420ล้านลูกบาศก์เมตรไอ้โทษ420ล้านลูกบาศก์ฟุต แต่ว่าในช่วง วันที่ 20 ถึง 31 สิงหาเนี่ยเขาจะปิดซ่อมซึ่งเขาเป็นปิดซ่อมปกติพอนี้พอปิดซ่อมปั๊บไอ้420ล้านลูกบาศก์ฟุตที่มันฟีดเข้ามาเนี่ยมันต้องหายไปจากระบบ ไอ้ปกติเนี่ย190ล้านลูกบาศก์ฟุตเนี่ยมันจะส่งผ่านท่อประธานในอ่าวไทยมาขึ้นที่ระยองก็หายไป190ส่วนอีกที่เหลือ230เนี่ยไปโรงไฟฟ้าที่จะนะที่สงขลางั้น ต้องวางแผนว่าในเมื่อไม่มีก๊าซจ่ายมาก็มี2วิธีวิธีหนึ่งก็คือว่า สูบเข้าแท้งเยอะๆเท่าที่จะเป็นไปได้ซึ่งยากในเรื่องของการใช้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันไม่มีที่กักเก็บขนาดนั้นเราเพราะมันถ้าเกิดจะไปหลอมให้มันเหลวเนี่ยมันทำยาก LNG ทำยากเพราะฉะนั้น ก็ต้องไปหาแหล่งเชื้อเพลิงอื่นมาในระหว่างนี้ก็ต้องวางแผนใช่ไหมว่าจะปิดซ่อมปิดเสริมอะไรให้มันสัมพันธ์กัน อันนี้รู้ล่วงหน้ามีปัญหา นะถ้ามันไม่ขาดสองที่พม่าไม่ส่ง JDA ไม่มีในอ่าวไทยเอราวัณกับบงกฎหยุดด้วยอย่างนี้เสร็จเลย ตื่นเช้ามาไม่มีเลยแต่ว่าเขาก็ต้องวางแผนตรงนั้นตรงนี้สลับกันนี่เรายังมีที่มอตมะอีกอันหนึ่งนะชื่อแหล่งอะไรผมจำไม่ได้แล้วข้างบนได้อีก240 250 ล้านลูกบาศก์ฟุตแต่ถ้าไม่พอจริงก็ซื้อมาจากต่างประเทศเป็น LNG แล้วก็ใช้ได้มันไม่ได้ของไม่ขาดหรอกมันมีเพียงแต่ว่าต้องวางแผน เรื่องของการลงประชามติของอังกฤษว่าจะอยู่ในสหภาพยุโรปหรือเปล่าเนี่ยคนอื่นจะว่าไงผมไม่ทราบนะแต่ผมเดา มโนเอาเองคิดเอาเอง ว่าลงประชามติว่าอยู่กับสหภาพยุโรป งั้นไอ้ความผันผวนที่จะไปเก็งอะไรกันเนี่ยก็เก็งกันไป อย่างนี้ล่าสุดคุณจิติ ตั้งสิทธิภักดีซึ่งดูแลเรื่องเกี่ยวกับค้าทองคำสมาคมค้าทองคำบอกว่าถ้า EU ถ้าอังกฤษออกจาก EU ทองจะผันผวนมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ นะคราวนี้ถ้าเกิดมันผันผวนเนี่ยแต่ว่ามันผันผวนยังไงก็ตามทีเนี่ยปีนี้ราคาทองมันขึ้นมา 10% แล้วตอนนี้มากึ่มๆกันประมาณ 1,300 1,284 1,300 เนี่ยเต็มที่ที่จะไปได้ในสายตาแกก็ไม่เกิน 1,350 เหรียญต่อออนซ์หรือ ทอนมาเป็นราคาทองคำแท่งแล้วไม่เกิน 23,000 ล้านไม่เกิน 23,000 บาทต่อน้ำหนักทอง 1 บาทอันนี้ก็ฟังไว้ไม่เสียหายนะแต่ถ้าเกิดถามผมว่าอังกฤษจะออกจากสหภาพยุโรปหรือเปล่าผมคิดว่าไม่แต่ที่น่ากลัวกว่าคืออันสุดท้ายนี่ ผมไม่รู้มันชื่ออะไร เขาบอกว่ามันเป็นนักเศรษฐศาสตร์จาก มอร์แกนสแตนลีย์บอกว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะเผชิญภาวะถดถอยรุนแรงเหมือนกับทศวรรษ 1930 ตอนนั้นเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกอันนี้เป็นเรื่องสมัยไหนสมัยรัชกาลที่ 7 ครับ เมื่อกี่ปีล่ะ ปีนี้มัน 2016 ใช่ไหมปีนั้นประมาณ 80 ปีที่แล้ว คือเศรษฐกิจมันซบเซาทั้งโลกเลยหุ้นตกวินาศสันตโลในสหรัฐเศรษฐกิจติดลบนะ คือเขามองว่าตอนนี้ถ้าคนดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางทำอะไรผิดพลาดเนี่ย อาจจะเป็นเหตุให้เศรษฐกิจโลกกลับไปเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรงที่เรียกว่า depression ได้ ก็เตือน แต่ผมก็คิดว่าเปอร์เซ็นต์คงจะเป็นไปยาก คือมนุษย์อ่ะ มันเคยเจอมาแล้วมันรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องหาวิธี108,000ประการที่จะไม่ให้เกิดสภาพนั้น ที่มันทำมาก่อนหน้านี้ก็ทำเพื่อไม่ให้เกิดสภาพเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกแหละนะ อันนี้ก็ฟังหูไว้หูกันละกัน สุดท้าย ก็ไม่สุดท้ายเอาแค่นี้พอนะ มีทั้งข่าวดีข่าวร้ายผสมกันช่วงหน้าอย่างที่ผมบอกไปนะว่า ฟัง กูรูทางด้านเศรษฐศาสตร์บอกว่าเศรษฐกิจไทยเป็นรูปตัว L หัวใจจะวาย คราวนี้ไอ้กูทำคือรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจคือไม่ใช่กูรูกูทำกูเป็นคนทำนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีแนวคิดต่างจากกูรูหรือกูรู้เนี่ยอันนี้คือกูทำงั้นกูทำเขามองยังไง เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูซิว่าเศรษฐกิจไทยในสายตาของรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยแกมองแบบไหน ช่วงหน้า พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงแต่ระหว่างนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับวันพฤหัสจะเป็น Special Money Go Round วันศุกร์ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น SMS ช่วยกันทำมาหากินเริ่มส่งตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารวันพุธเลยมีแค่3วันเท่านั้น ถ้าส่งน้อย ไม่สนุกเลิก แต่ถ้าเกิดยังส่งกันมาพอสมควรโอเคทำต่อ นี่ไม่ได้ขู่แต่ว่าพูดตามข้อเท็จจริงถ้ามีคำถาม2คำถามเนี่ยนะผมไม่ทำหรอก ถ้าน้อยกว่า50คำถามเนี่ยน้อยกว่า50ที่จะถามนู่นถามนี่แล้วให้ผมได้คัดเนี่ยนะผมถึงจะทำนะถ้าแบบมา 2-3 คำถามบังคับผมเนี่ยผมไม่ทำหรอก ทีมงานก็บอกไม่เอาเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องช่วยกัน
สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศไฮเออร์ รุ่น Ultimate Cool เย็นฉับไว อุณหภูมิลดลง 4 องศาภายใน 1 นาที 3K Active Hybrid ชาร์จหรือใช้ไฟขนาดไหนก็หายห่วง 3K แบตเตอรี่ ยูโรเค้กอร่อย ทุกที่ทุกเวลา ยาบรรเทาหวัดทิฟฟี่ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
เข้าช่วงที่2ของ Money Go Round นะครับอย่างที่บอกว่า ผมเกริ่นให้ฟังว่า อดีตรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจอดีตรัฐมนตรีคลังอดีตที่ปรึกษาเศรษฐกิจคนสำคัญแล้วก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่หลายคนให้ความเชื่อถือคือ ดร.วีระพงษ์รามางกุลเนี่ยท่านบอกว่าเศรษฐกิจไทยขณะนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะ ลงจุดต่ำสุดแล้วแต่ว่ามันเป็นแบบลักษณะเป็นรูปตัว L และเป็น L พื้นไม่เรียบก็คืออาจจะมีดิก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 เนี่ยแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปถ้าตามที่แกเล่าให้ฟังก็คือลงมา2ปีแล้วยังเป็นดิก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 แบบประเภทเป็นตัว L เนี่ยอีก3ปีก่อนจะเป็นขาขึ้นประมาณว่าวัฏจักรเศรษฐกิจไทย10ปีเนี่ย คุณสมคิด ก็ไปพูดให้กับภาคเอกชนหอการค้าไทยจีน ท่านเรียกร้องเลยบอกให้เอกชนเนี่ย ลงทุน เพราะขณะนี้ต้องบอกว่าเอกชนต้องเป็นตัวนำ และให้เอกชนเสียสละประเทศถึงจะเดินได้ผมก็ไม่รู้ให้เสียสละแบบไหนนะคราวนี้ท่านบอกว่าขณะนี้เนี่ย รัฐบาลเนี่ยบอกว่าเอกชนไม่ต้องจ่ายค่าตง คือไม่ต้องจ่ายใต้โต๊ะพูดง่ายๆ ถ้าจ่ายให้ใครบอกชื่อมา รับรองว่าคนนั้นไปแน่นอนคือคงเป็นพวกรัฐมนตรีเนี่ยผมเชื่อ แต่ข้าราชการประจำเนี่ยผมเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจเลยว่ายังอย่างนี้อยู่ เต็มไปหมด นะแต่ว่ามันไม่รู้จะคือเขาเคยมาอย่างนั้นน่ะ คราวนี้เขาบอกว่าให้เอกชนเนี่ยใช้หน้าต่างแห่งโอกาสอันนี้ แล้วที่ผ่านมารัฐบาลพยายามประคองเศรษฐกิจอย่างเต็มที่เลยนะเพราะฉะนั้นมันมีปัจจัยเหนือการควบคุมด้วย ตอนนี้เศรษฐกิจโลกยังไม่ดีอเมริกากับอังกฤษยังไม่สามารถขึ้นดอกเบี้ยนโยบายได้ EU ก็ยังไม่ดียังไม่มีความไม่แน่นอนเรื่องอังกฤษจะออกจาก EU หรือเปล่า แต่เศรษฐกิจเอเชียขณะนี้ต้องถือว่ามีความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจมาก เป็นภูมิภาคเดียวที่ยังมีอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจที่น่าพอใจ ไตรมาสแรกเราที่โต 3.2 ท่านรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจท่านพอใจ คำถามก็คือว่ามันจะ เดินหน้าไปอย่างนี้ได้ไหมมีความยั่งยืนไหม เรื่องนี้ท่านบอกว่ามี3ประเด็นที่เกี่ยวข้อง3ประเด็นที่ว่าคืออะไร ต้องติดตามในช่วงหน้า
สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอล Intensive Gum Care พิสูจน์เลย ดูแลปัญหาเหงือก 10 วัน ปวดหัวเลือกซาร่า ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ยางรถยนต์ดีสโตนอีกขีดขั้นของความเชื่อมั่นที่ทะยานมาแล้วทั่วโลกดีสโตน Move the world.
เข้าช่วงสุดท้ายของ Money Go Round ท่านรองนายกรัฐมนตรีสมคิดท่านมี3ประเด็น ที่เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยจะผลักดันได้อันที่หนึ่ง รัฐบาลนี้มีความมุ่งมั่นในการจะปฏิรูปทำมันทุกอย่างเลยปฏิรูปทางด้านความเหลื่อมล้ำเกษตรนโยบายต่างประเทศเลยทำหมด อันที่สองคือเรื่องการลงทุนโอ้โหออกแก้กฎหมายบานตะเกียงพรบจัดซื้อจัดจ้างหลักประกันทางธุรกิจรวมทั้งโครงการเมกะโปรเจกต์ที่กำลังจะยัดเงินใส่ในระบบเศรษฐกิจซึ่งมาในจังหวะที่เหมาะสมในสายตาของท่านสุดท้ายคือเรื่องของ AEC ทำให้มีการเชื่อมโยงกันมากขึ้นอันนี้เป็นผลบวกที่ทำให้แกเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยจะดีแน่นอนระบบเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนั่นก็เรื่องหนึ่งแต่ เรื่องของการเมืองการมีเสถียรภาพและที่สำคัญคือไม่ได้ว่ามีเรื่องวุ่นวายเป็นรัฐล้มเหลวอันนี้จะเป็น key point ที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยจะเดินหน้าได้จริงอย่างที่แกว่าหรือเปล่าก็เดี๋ยวดูกันไปก็แล้วกัน ส่วนตลาดหุ้นวันนี้เป็นไง แทบไม่ไปไหนเลย ซื้อขาย 42,000 ล้านหุ้นที่ซื้อขายมากในแต่ละกลุ่มเป็นยังไงดูซิ ออฟเซ็ตกันเป็นแบบไหน บุคคลธรรมดาขายสุทธิ ก่อนหน้านี้ซื้อสุทธิหุ้นที่ซื้อขายมาก5อันดับแรกดูซิ บ้านปูขึ้นมา40ตังค์เคแบงค์ลงไป2บาทปตท.สบ.ขึ้นมา2บาท25แจ๊สเลย5บาทไปแล้วหลังจากปิดรับซื้อคืนหุ้นธนาคารไทยพาณิชย์ก็ขึ้นมา50ตังค์ ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Money Go Round ผมกับทีมงาน NOW26 ลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้พรุ่งนี้กลับมาพบกันเหมือนเดิมสวัสดีครับ